โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
มันจะแบ่งได้เหรอวะพี่ทีมถ้าแบ่งได้มันก็โอเคอะ
แบ่งอะไรวะ
เอ้าแบ่งคนไง
อ๋อแบ่งเวลานะ
Yes sir
ก็ได้นะ
ก็ได้นะ เห็นไม่ถึง6 คนอะแค่นั้นอะ
ได้ได้เราต้องคุยให้มันมีกิจจะมากกว่านี้ไง
กิจจ่าย
อันนี้มันคือมันคืออาสาไงเข้าใจปะ
อ้อยอ้อย
ชัดเลยเมื่อกี้แน่ๆเลยรถตก
กูขับเกียร์ยิงกระบาลแม่งหรอก
เอสโดบัมบัม เคียวกับเลียวใช่ไงคล้ายๆกัน เคียวกับเลียวก็เลียวเคียวให้
มันประมูลรถวันไหนนะ
ไปแล้ว
เออประมูลรถเขาเอารถมาโชว์ยังไงอ่ะ เสียก๊อตปะเนี่ย ไม่ใช่
ทำไมเขาทิ้งเกลอ่ะ
มันทิ้งหนู
โทษโทษโทษ
ไอ้เหี้ยทีม
แม่งเหี้ยจริงไอ้สารนี่
โทษครับโทษครับ
ครับ
บ้านเราไปจอดฝั่งนู้น
ให้เขาอยู่ในน้ำตาลได้แล้วนะ
อะไรครับสุดสวย
950 950
โอเคครับเต้าโป้ของพี่
176
950ค่ะ
โอ้เจ็บนะ
เจ็บนะ
หนูเจ็บนะ
เจ็บเจ็บมากไหม
เจ็บมาก
กลับไปตายซะ
ไอสัตว์นร
หนู ขอลองไปดูก่อน
เกลมันเจ็บนะเกล
เรื่องของมึงสิ
ยายแก้วมันใส่กอ
เกลมาต่อยผมก่อนพี่
อ๋อโอเค
YA จะอย่าไปบอกใครนะ
เอ้า
สวัสดีนะ
สวัสดีครับ
มาทำอะไรตรงนี้อ่ะ
มากินข้าวครับ
ทิมรถที่คุณตาทิม
อืม
มากินข้าว มากินตรงนี้อ่ะนะ
ใช่
ทำไมมากินตรงนี้อ่ะ
อืม
อ้าว อ้าว
อ่ะ
พี่ชายพี่จี
ครับผม
เฮียหมาอยู่ป่ะ
เฮียหมาน่าจะร่อนทองอยู่มั้งครับ
จะได้ไปแกล้งมัน
อ้าวมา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 
อ่ะอ่ะอ่ะ
พูดเหมือนมาหาเรื่องเลยเฮีย
ตัวเขาบอกว่าเราต่อยหน่อยดิ
อะไรนะ
ต่อยเขาหน่อย
แอบบาสเองไปขัดความสุขเขารู้ปะ
ความสุขใคร
อันนี้ต่อยอยู่เหรอ
ใช่
ที่ที่เองนั่งอ่ะ
โอเค
มันอาจจะมีคนที่รอนั่งอยู่อะรู้ปะ
ที่ที่เองนั่ง ไอ้ยผมนั่งได้คนเดียวพี่
ยาก็ไม่เอามาส่ง
ปะ
นั่นมันเวลาเขาว่ะ
ทำไม
ไอ้ร้านแดงที่เราไปแทงเขาเมื่อกี้มัน
พี่จิมชอบ
กี่โมงอะ
นั่งรถนี้เหรอ
เหลือ16ค่ะ
ร้านนั้นอะ
พี่ทิม
เขากำลังงัดเลยผมแทงเลย
นั่งรถนี้เหรอ
ไอทีมมันชอบนั่ง
ใช่ใช่ใช่พี่นั่งบ้างนอนบ้าง แต่นับครั้งได้เลยว่านั่งกี่ครั้งแต่นอนนี่นับไม่ได้ นั่งรู้สึกจะครั้งหนึ่งมั้ง
นอนแล้วห่มผ้าด้วยหรือเปล่า
พี่ไม่ได้ห่มผ้าพี่คุมโปง
โอ้โหคุมโปงเลยเหรอ
พี่คุมโปง
ต้มสีแบบสีปกติปะ
สีดำมัดย้อม
โอ้โห แบบดำด้านเลยว่างั้น
ดำด้านมัดย้อมสีแดง
โอ้โหมีปะปนแดงนิดนึง
ใช่เวลาพี่เข้าไปนอนในรถจะมีคนมาเรียกตลอดอะมาไล่มาเรียกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
แต่มาให้เห็นรู้ว่ามาเฉยๆอะ
รู้เขามาแต่ไม่เห็น
ไม่เขาแค่มาดูไงว่าเอ้ยน้องหลับในรถเป้าอะไรอย่างเงี้ย
มาเตือนมาเตือน
แล้วพอผมอ๋อไม่ได้หลับเขาก็เลยไปเลย
แบบเวลาตื่นเนี่ยตื่นยังไง
เวลาตื่นเหรอเวลาตื่นเราเอาโปงออกแล้วก็
11 11
มาแบบว่าลืมตาทีก็อยู่ที่ละ ถึงที่หมายพอดีไง
อ๋อ
ไม่มันในนี่มันมี autopilot ไง
ถึงที่หมายนี่ในกรงหรือเปล่า
ไม่ใช่มันเป็นในนี่ มันเป็น
เราต้องไปแดงแล้วอ่ะตอนเนี้ย
ไอพี่
อีก2 นาที
ขี่ไปเลยก็ได้
แม่งหาสาระอะไรจากหัวหน้าแก๊งแม่งไม่ได้เลย
เกี่ยวไปดิ
สมควรแล้ว
ไอเกลดัชแชทดีหัวเจ็ดงัดร้านใครมีจิตอาสามาหน่อย
ฮะบอกว่างัดร้านใครมีจิตอาสาแล้วนะ
วอเจ็ด วอเจ็ดงัดร้านใครมีจิตอาสามาหน่อย ร้านแดง
สรรหา
แอบอยู่พี่ผมแอบอยู่เขาไม่มีทางเห็นผมแน่100%
ไอ้เหี้ยอะไรมันอยู่ข้างบนซะสูง
ไม่มีเห็นหรอกพี่ ไม่ค่อยมีใครเงยหน้ามาดู คนตรงนี้ออกได้พี่ เห็นปะ
หนูบอกในด้าละ
ไปน้อง อย่าคำแพงดีมาก
จัดบอกอยู่กลางทะเล
ด้าเวลาบอกแบบนี้บอกว่าค่ายม่วง
ผมอยู่รออยู่รอบนอก officer
ไหม
ฟังผม ตอนนี้ officer ฟังผม ขอเรียกจุดหนึ่ง ผมขอใช้โค้ดหนึ่ง officer 973งัดเลยอ่ะ งัดเลย เป็นพวกเรา
พี่
บอลลอน
มีเวลาร้านเหรอร้านนี้อ่ะ
มีน้อง
โอเค
ไม่ คือไม่มีหรอกเห็นคนอื่นงัดก็เลยจดเวลาไว้ งัดเลยอะตอนนี้เลยอะสหาย พวก